ครับ ก็ เรามาประชาคมเรื่องการจะยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุก็ผมคิดมานานแล้วว่าอยากจะยกฐานะ ให้เราเป็นเทศบาลเมืองนะครับ ก็เลยได้รับการอนุเคราะห์จากพระอาจารย์ทุนทองให้ที่มาสิบไร่ นะครับ แล้วเราก็เริ่มโถมมาแล้ว ตอนนี้ที่มันอยู่ตัวแล้ว นี่ปัญหาก็คือว่าหนึ่งตอนนี้ทำไมเราต้องยกเป็นฐานะเป็นเทศบาลเมืองนะครับ เนื่องจากว่า อ่า อบตเราเนี่ยเป็นอบตขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งงบประมาณมันมันน้อย พอเข้ามาอยู่ที่เราเนี่ยงบประมาณคนพิการนะครับ แล้วก็เงินเดือนครูเงินเดือนครูเนี่ยปีละเจ็ดล้าน เฉพาะเงินเดือนของครูที่อยู่ศูนย์เด็กเล็ก โรงเรียนวัดโบสถ์นะครับ แล้วก็อาหารกลางวันเด็กเนี่ยน่าจะ สองสามตัวเนี่ยอยู่ประมาณสักเกือบเกือบห้าสิบล้าน หมดแล้ว เหลือตังค์อยู่สี่สิบล้าน ก็ไปเป็นเงินเดือนพวกข้าราชการอบต
สองคน อันนี้เรามีปัญหาแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสมาชิกเองเนี่ย
นะครับ มันทำให้การพัฒนาเราเนี่ยมันเป็นไปได้ลำบาก
มันจะหมด
ก็ถ้าเราไม่มีเส้นสายดึงงบประมาณมาได้บ้างนะครับอย่างเส้นที่ผ่านมาเนี่ย
เหลือแค่สิบสองคน วันนี้เรามีสมาชิกในหมู่ ถ้าใครเห็นด้วยพร้อมนะครับพวกเรายกฐานะเป็นเทศบาลเมือง
สิบล้าน ได้แค่นี้ แต่มันเป็นถนนคุณภาพเนื่องจากเป็นน้ำยาโพลิเมอร์
นะครับแล้วขอเสียงขอภาพถ่ายยกมือให้หน่อย
ชั้นล่างมันจะแน่นหน่อย
ใครเห็นด้วยครับขอยกมือหน่อยครับ
นะครับ เส้นนี้ก็ผิดแผนไปนิดนึง จริงๆแล้วเราขอไปกรมอีกสิบล้าน
เอายกค้างไว้ครับ
ก็คือว่าเหลือจ่ายปีหกหกนะครับ
ยกค้างไว้
ก็ดันโผล่ไปอยู่นู่นต่อเส้นบางซอ จริงๆเราขอไปสามเส้นนะครับ ต่อเส้นนี้เส้นหนึ่งนะครับ เล็กเส้นหนึ่งก็เส้นเส้นบางซอที่ทำนี่แหละเล็กเส้นหนึ่งก็คือถนนวัดไผ่ที่ยังไม่ขาดอยู่ช่วงหนึ่ง อันนี้อีกตัวหนึ่ง ก็เกิดว่าเวลาเขาพิจารณาเนี่ยเราไปหยิบตัวนั้นมาพิจารณาก่อน นะครับงบกรมมันก็ตัวเดียว พอเข้าตัวนี้พอจะได้ปุ๊บ เกิดได้รัฐบาล หมด นะครับพรรครัฐบาลก็ดึงเงินกลับไปหมดทำให้เราไม่ได้ต่อช่วงนี้ แต่ช่วงนี้จริงๆแล้วก็ขอหกเจ็ดต่อนะครับ แต่เราใส่ปีหกแปด หกแปดได้ปลายปีคาดว่าน่าจะได้ปลายปลายช่วงทางนู้นนะครับทำไมต้องเอาทางนู้นก่อน เพราะว่าเราคิดว่าเงินเหลือจ่ายปีหกเจ็ดเนี่ยของรัฐบาลไม่มีอีก เราก็ทำเรื่องของเหลือจ่ายจากตรงเนี้ย อันนี้ขอจาก
เดี๋ยวเราขอเรา
เงินอุทกภัยของท่านรอง
แม่บอกว่ามาเทหินคุก
ท่านรองภัทรวาทนะครับ ได้มาห้าแสนตอนนี้รอเงินคนไทยอย่างเดียว
เขาให้ไปแล้วแต่งบยังไม่มา
ทั้งหมดโอเคแล้ว
อันนี้เขาบอกลุงสติบอกให้มา
ผมตั้งมาแล้วว่า
ที่ เป็นประธานสภาเป็นสมาชิกหมู่เก้าอันนี้ของคุณอาทร อาทรศรีมนทาเป็นสมาชิกของหมู่สี่คุณสมชาย พรหมิเป็นสมาชิกของหมู่สิบสองคุณนิคมคุณนิคมเป็นสมาชิกของหมู่สิบห้าต่อไปคือ อ๋อสิบเจ็ดขอโทษที ต่อไปคือต่อไปต้องหาเสียงคือผมก็ต้องไปหาเสียงหมู่เขาแล้วก็ของเขาเขาต้องหาผมผมฝาก เพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
มากครับเพียงแต่ว่าหมู่บ้านเราเนี่ยเข้าโครงการ